โอ้หลากหลายมาก เรามีทั้ง
Consumer
consumer product FMCG F&B จะเป็น logistics ไม่ว่าจะเป็นไอ้พวก e-commerce ไอ้พวกแผ่นแปะกระเป๋า บุหรี่ นะครับ คือมันเยอะอะมันเยอะมาก คือเราอยู่ในเกือบทุกอุตสาหกรรม ฉะนั้นอันนี้มันก็เป็นการกระจายความเสี่ยงในระดับหนึ่งว่า เวลามันมีอุตสาหกรรมใดอุตสาหกรรมหนึ่งที่มันชูขึ้นมาอย่างมีช่วงหนึ่งที่โลจิสติกอีคอมเมิร์ซเนี่ยบูมมาก อันนั้นก็มีการเจริญเติบโตสูง มันก็จะมาช่วยอันอื่นที่มันอาจจะซบลงไป ถูกไหมครับแต่พอสุดท้ายมันก็จะ balance นะครับ เพราะว่าเคยคิดว่าในการเจริญเติบโตกับ cycle ของธุรกิจ มันก็จะมีความหลากหลาย แล้วเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในแค่ประเทศไทยประเทศเดียวเนี่ย ในแต่ละประเทศเขาก็จะมีขึ้นมีลงอาจจะไม่เหมือนกับเราด้วย ซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นการแบบช่วย support กันขึ้นไป มันก็ลดความเสี่ยง ว่าเราไม่ได้เน้นเกาะอยู่กับใคร